มันไปหาพรที่สนามบินมึงไม่รู้เรื่องเลย
ถามหาแต่อ้าย
จักหูความ
ไม่ ไม่เดี๋ยวทำอย่างนั้นวันที่ยี่สิบแปดกูจะบอกมันไปพร้อมกัน
ไปทหารจักหูความ
เราคำใสเขาเขานัดยี่สิบแปดไงพ่อขวัญมัน
มึงฟังมันโหมดนะแม่
มันได้ยินมันเลย
มันบอกมันบอกเป็นบาคิงอ่ะ
ไปทหารกูจักหูความอย่าเมื่อน
หูคว่ำเลยวะ
เนี่ยนั่นของเรามึงจะไปลักกินเหล้าอยู่ของน้ำผู้เดียวเนี่ย นั่นแหละ
เอามาอาชีมีคำบอกอะไรอาชีเอามาอาชี
เสื้อเสื้อทางเขาบอกอยู่เสื้อทางเขาบอกอยู่เลย
เอ้ยเชชมพู่ดีมันน่ะเขามาตอบได้เพีย
เสื้อเสื้อที่หู
มารับพรรับพรจากพระสงฆ์พระเจ้าโอ้ตาย
ดูพอวันป้า
หลวงพ่อป้ามึงบ้ากันแล้วมั้ง อ่าสี ไปเมื่อไรก่อน ทหารน่ะ ทำใจไป
อันนั้น เนี่ยสีสี
บอกเงินก่อนนะ
ยังกันนะ
ซื้อเบียร์เลย
โอ้ยพอดีซื้อเบียร์พนักงานอยู่บาทหนึ่ง <laughs> ต่อยอดต่อยอด อ่ามึงจะสัวเด้อคนหน้าบอกสัว
โอ้ยแม่งคิดออกมาสิวะ
ตั้งใจเอาเป็นทหาร ง่ายขึ้นเป็นพอคน นี่ที่ดีกลับมานี่อย่าเห็นนิสัยเดิมๆอย่าสัวอย่าจิกลิกจอกหลอกเป็นพอคน มีลูกมีเมียแล้ว
ฮะพี่
ไปหาเอาหลาย
คอยป่องป่องป่องนี่ผูกแขนในวันนี้
นี่
เอาไหมเอาเขาซัวผูกแค่ไหนพี่ไหม เดี๋ยวไฟมาอีกไหม อย่าเห็นคนซัวไอ้พ่อนอยู่เลย เห็นมันอวยพรบ่
เอาเนี่ยตัดออกแกแค่ไปไปผูก อันเดียวกันต้นไหน ไอ้พวกแมนวะคอยเป็นนั่น ไปทัก